การเล่น
لا خلاص.
นะครับเราเราไปลองเขาค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็น้องๆก็พยายามทำตามแท็กติกที่ที่เราซ้อมมาแต่ว่า ก็ยังสู้ไม่ได้เราก็มาปรับขึ้นหลังเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นก็เกมก็ดีขึ้นมาตามลำดับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะที่ ที่ตัวที่แบบเราคิดว่าที่จะเล่นแบบ หลักๆเนี่ยลงมาแล้วฟุตบอลมันไหลลื่นขึ้นแล้วน้องเราก็ แก้เกมกันได้ แก้เกมกันเล่นกันได้ดีขึ้นแก้ pressing ได้ดีขึ้นตรงนี้ก็มีโอกาสได้ยิงประตูด้วย
กับวันนี้ฮะก็เอ่อเสียไปถึงสามประตูคิดว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วนะที่เกมแรกเกมรับก็ได้รับคำชมพอสมควรครับ
ก็อย่างที่บอกครับเพราะว่าเราอยากใช้นักเตะให้ให้ให้ครบทุกคนในรายการนี้เพราะว่าเผื่อเราอ่ะอาจจะไม่ได้นักเตะตัวแบบหลักๆมาภายหลังเราต้องใช้เขาเราก็ต้องใช้ต้องดูให้ให้ชัดเจนว่ามีข้อบกพร่องตรงไหน ซึ่งก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเราเรามีความห่างพอสมควรตรงนี้เราก็ต้องปรับต่อไป
ครับผมอ่าแล้วในส่วนของเกมรุกนะคิดว่ายังไงบ้างเพราะว่าประตูที่ได้ก็มาจากลูกตั้งเตะส่วนการเข้าทำก็ ยังไม่มีอะไร